ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตอนในห้วยราชครับ บรรยากาศครับผมแต่เป็นที่ตกดินพี่น้อง มือนี้พาพี่น้องออกมาเล่นมาได้มาหาพ่อใหญ่คำปั่นนะครับอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้ามือนี้ มาผู้เดียวครับ มาทางทิศตะวันตกหมู่บ้านครับผม มาทางห้วยทางหน้าห้วยครับ พี่ ปุ่นหน้าห้วยไอ้หน้าต้นตาลหลายๆปุ่นครับผมที่เฮ็ดหน้า แต่ว่าบ่ไปฮอดครับมือนี้ มือนี้มีแนวมาเฮ็ดอยู่แถวนี้ครับพี่น้อง ติดตามครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องมา อ่าเอียงล่ะ ซองเมจิซอนครับผมหลังจากบ่ได้ซองมาโดดแล้วแต่ปีกายนี่ครับผม ขวบปีนึงละที่บ่ได้เฮ็ดมาครับ เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามื้อนี้สิเป็นยังไงติดตามครับผมพี่น้องมาเดี๋ยวเอาของไปก่อนครับผม โอ้ย ลืมบอกพี่น้องครับผม พี่น้องครับ ปีนี้มาใหม่ครับผมเฮ็ดแบบใหม่ <laughs> ปีนี้เฮ็ดแบบใหม่ครับพี่น้อง เอาผาแงงมาครับผมติดตามว่ามัน แบบใหม่ที่เป็นยังไงครับผมสูตรใหม่สูตรใหม่พี่น้อง ไม่สูตรใหม่พี่น้อง บ่ต้องฝังริมเพิ่นว่าธรรมดานี้ มันสิ ยัดอันนี้ดีๆแต่ว่าอันนี้เพิ่น พระเจ้าบอกมาว่า บ่ต้องเลยครับพี่น้องเอา ต้องก็บ่ต้องครับผมมา หกคำเลยดินี่บ่แล้วท่านท่าน เห็นตกดินแล้วนะครับทำไม แต่ว่าในมืดปันไดครับผม เอา ฝ่าพี่น้องเฝ้า ตอนนี้เราห้อนอยู่หรอกตอนนี้แต่ว่าอีกจักน้อยแต่ครับหนาวแค่ ดึกเข้าดึกเข้าครับผม ครับผมพี่น้องโอ้ยหมอใส่ขยับขี้แห้งแท้ นี่คือแบบใหม่ครับผม นี่ขี้แห้งก็ขี้ไป นี่แบบใหม่ครับ แต่ว่าผมก็เพิ่งเฮ็ดครับผม เดี๋ยวเฮ็ดให้มันไหน ต้องต้องลงก่อนครับ ให้มันตกตกนะ มาหอดให้มันได้ลงไปเลยครับผม ให้มันเป็นตกตกไว้ครับ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งนี้ก่อนครับ นี่ เอา เอาตรงนี้แหละครับผมพี่น้อง นี่คือแบบใหม่ที่เขาเจ้าบอกมาครับผม เอฟ ซี บอกมาว่าเดี๋ยวพาแย่งเฮ็ดครับผมบ่ต้องได้ยัดขางมันธรรมดาผมเสียวขีดตมเอายังยัด ขางมันยัดกับบ่อยู่ครับผม เออยัดกับบ่อยู่หมดลงเขาแต่อันนี้เพิ่นบอกว่า ขันมันเข้าในผาแยงแลลงนี่ บ่มีมดบ่มีหยังบ่ได้ไอ้มดดินมดหยังบ่ได้เลยครับติดตามพี่น้องมา ลองเบิ่งครับผมมามาเสียบ ไฟตั้งปีครับผม ครับผม เดี๋ยวสิสิเสียบ สิเสียบไอ้ ขั้วครับผมพี่น้อง นี่ โอ้ยสอดกันด้วยครับงานเขาเลยแต่สอดกันครับผม <laughs> นี่ครับครับ หัวบวกครับผม เบิ้งให้ดีเป็นขัวบวกขัวลบครับ พี่น้อง แล้วก็ขัวลบครับครับนี่เดี๋ยวปะ นี่ก็เขาครับผมเอ้า โดนใส่ก็จีลืมนะครับผมพี่น้อง <laughs> เอา เสียง เออ ไปแล้วครับ เต็มที่เลยครับผม อันนี้ต้องหาเนื้อปิดครับถ้าว่าสัน ถ้าเป็นบินถ้าแม่งบินมาจะเห็นครับผม สวมนี้ไว้เลยครับ ไม่ให้เห็นแสงไฟเลยครับผม อืม อึ๊บ เอา โอเคครับผม พี่น้องครับผมมาเบิ่งผลงานครับ เออ บ่ค่อยมาครับผม แต่ว่ากับมาอยู่ครับนี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับ ยี่สิบสามสิบตัวอยู่ครับ โอ้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เออบินมาแล้วบินมาแล้ว เอา เอา เดี๋ยวที่เอาไฟไฟล่อครับเปิดไฟล่อครับบ้านนี้ พี่น้อง ติดตามครับผมได้อยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวอยู่ครับ สูตรเก่าครับผมใส่ในถังไว้ มาเบิ่งอีกพี่น้อง ซ้ำๆเก่าโอ้ หลายกว่าเก่าอยู่ครับพี่น้องหลายกว่าเก่าอยู่นี่ แต่มันเป็นถึงกับว่าหลายแห้งนะครับ เออเออ โอ้ ตายอีกก้อนครับผมเดี๋ยวมันสิตายครับ ขันเฮาบ่ตากมันสิตายครับผมพี่น้อง เอาไฟที่ผมเปิดแล้วมันกว้างไปครับเดี๋ยวเอาไฟโทรศัพท์ลองเบิ่งครับผม จังหน่อย ครับผมพี่น้อง สุดท้ายครับหนาวอยู่บ่ได้ครับ พ่อครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งรอบสุดท้าย ปิดเสียงเลยครับผมพี่น้อง หนาว ครับเข้าบ้านครับ หมดเลยครับผม นี่ครับ พ่อครับผม ไป ไปเบิ้งครับผม รอบสุดท้าย ใส่แบตก็จะเบิดตัวนั้น อึ๊บเออพี่น้องครับผม นี่ครับ รอบสุดท้ายครับผม มาตักกันทีเลยครับ เบิดพี่น้อง เก็บของเลยครับผม เออเดี๋ยวให้พี่น้องเดี๋ยว เก็บเรียบร้อยแล้วครับ มากับจักมันห่อยังกระดอกกระเดียดอก นี่เดี๋ยวเบิ่งผลงานครับผม หนาวพี่น้องอยู่บ่ได้ เออปีนี้มันอาจจะบ่หลายครับ บ่ค่อยมีครับผม แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ หนาวครับหนาว เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับผลงานครับผม อาจจะบ่ได้หลายนะครับผม แต่ว่า ก็ได้หลายนะครับผม <laughs> มันอยู่ในนี่ครับ อันนี้ได้สูตรมาจาก ทั้ง นานาอาอาเพื่อนครับผม เพิ่นบอกว่าอย่า คำว่าอยากให้มันตายครับผม อย่าโดนครับตัก ตักได้แล้วนี่ให้ใส่ผ้าครับผมนี่ เช็ดจะขวางครับผม ห่วย ต้องเบิ่งดีๆครับมันไม่ยอมลงเด่น ได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง อันนี้ เออมันสิว่าตายครับผมมันเสียเจ้าของ <laughs> ตายกับที่ส่วนหน่อยครับ ที่มันสิบินครับผม ตัวเพิ่นแห้งเลยเนี่ย เพิ่นก็สิได้จังหวะบินตัวบัน พี่น้อง <laughs> เออเอ้านี่ครับ ไม่ได้หลายหรอกครับผมได้ซ้ำนี่แหละเบิ่งเอาครับ นี่ <laughs> เอาซ้ำนี่แหละครับ เพราะว่ามันได้ซ้ำนี่ครับผม เอา จบคลิปครับผมพี่น้อง วิธีนี่ที่ เอฟ ซี แนะนำมาดีครับผม เพราะต้องบ่ต้องไปเสียเวลาอุดรอบไอ้กะละมังครับ ปาดผ่าแง่งกลางๆให้มันเป็นตองลงครับผม แล้วก็ น้ำสะอาดเลยครับน้ำเพราะว่าแต่เฮายัดดินยัดหยังข้างๆดินพังลงครับผม แล้วก็ น้ำที่ดำๆน้ำที่ดิน เวลาเฮาตักไอ้นี่ก็บ่สะอาดครับผมตักไอ้ แมงจีซอนครับอันนี้สะอาดครับผมพี่น้องสุดยอดครับขอให้แมงจีซอนในหลายครับผมพี่น้อง อันนี้หรือว่าม้วนได้ออกกับบ่จักครับผมมาลองมึงไว้กับบ่จักครับผมติดตามครับผมตอนนี้หัวราชศิวะ ศรีแก้วครับผม กลับบ้านครับผมสวัสดีครับผม ไป กลับบ้านกลับบ้าน สู้ดูลายพี่น้องสิว่าให้ ไปได้ไปได้ไปได้ไปไปไปพี่น้องไป กลับบ้านแล้วครับผมมา